คืออุปกรณ์ที่เราใช้ดันการดูแลสุขภาพมันจะมีลักษณะหลายรูปแบบ อันนี้เขาห้องว่า ไม้ลิด ของลิดเส้นนี่เนาะอ่าลิดเส้นก็คือลักษณะของที่เขาบอกมีคนที่มาดูแลตัวเก่ามาดูแลเราเอาก็ใช้วิธีการเอาอุปกรณ์นี่มาดูแลตัวเก่าเพื่อที่จะให้เส้นขยายให้ทำให้ร่างกายของเรานี่คล่องตัว อันนี้เขาทำมาจากไม้ลานหรือไม้สักแล้วแต่ที่เขาจะคิดค้นทำเนาะ ดูแลได้อยู่ สำหรับงาช้างเนี่ยขอขอช้างนี่มันเป็นลักษณะของการทำพิธีการในในส่วนที่เวลาเราไปตอกเส้นมันตอกแล้วมันเอาไม่ลงยังมีถ้าคนโบราณเขาจะบอกว่ามันจะเป็นลักษณะของผีโป่งผีเข้ามาเราก็ใช้วิธีการตรงนี้ให้ไปขูดหรือแหก เพราะว่า งาช้างไอ ขอช้างนี่จะเป็นที่เขาทำพิธีการปลุกเสกมาเรียบร้อยเขาที่บังคับช้างให้ไปทางทิศทางที่เขาต้องการเราก็ใช้ตรงนี้มาเพื่อบริกรรมคาถาลงให้กับ ปลายเสร็จแล้วก็ไปหา ตัวบุคคลที่ให้เรามาดูแล ถ้าเอาตรงนี้ไปเสร็จเราก็มา ดูแลร่างกายด้วยการวิธีการการตอกเส้นการตอกเส้นก็คือลักษณะของการตอกเส้น อันนี้เขาเรียกว่าริม ริมที่มาที่ไปของริมนี่ก็คือเป็นริมที่ ดั้งเดิมจะเป็นริมมาจากไม้งิ้วแดงที่โดนฟ้าผ่า เนื่องจากว่ามันจะมีไฟฟ้าสถิตอยู่ เวลาเราตอกแล้วมันจะทำให้กระจายกระจายไปทั่วบริเวณที่ที่เราตอกให้การตอกเพื่อให้กล้ามเนื้อกระจายเราจะได้ ดูแลสุขภาพได้ง่ายที่สุดแล้วก็อันนี้คือเป็นไม้เนื้อแข็งธรรมดาก็เป็นไม้เนื้อแข็งพวกไม้ชิงชันหรือไม้พยุงไม้อะไรก็ได้ที่เป็นไม้เนื้อแข็งซึ่งจะทนกับความที่เราตอกซ้ำบ่อยๆมันจะไม่สึกอันนี้ใช้มาก็มันจะสึกตลอดนะฮะ การดูแลสุขภาพด้วยการตอกเส้นมันจะเป็นลักษณะของ ภูมิปัญญาล้านนาที่ถ่ายทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษเนาะเราก็เอาตรงนี้มาประยุกต์ใช้เพื่อที่ยัง นึกถึงบรรพบุรุษอยู่แต่เราก็เพียงแต่ว่าคิดค้นประดิษฐ์เอาในแนวทางที่ประหยัดในแรงของเราการใช้วิธีการตอกการตอกนี่เพื่อตีกล้ามเนื้อที่มันได้รับการอักเสบมัน แผ่กระจายเพราะว่าการอักเสบปั๊บเนี่ยมันจะมีกล้ามเนื้อรวมตัวเป็นก้อนเขาเรียกว่าพังผืดพอเราจับดูแผ่นหลังมีพังผืดเราก็ใช้วิธีการถ้าเรากดมือด้วยมือมันจะไม่ค่อยลงเราก็ใช้วิธีการตอกพอตอกให้กระจายแล้วก็ทีนี้เราจะเอาเส้นที่มันอยู่ในใน ลักษณะของแนวตรงเนี่ยออกมามันจะคล่องตัว จะดูแลสุขภาพได้ง่ายที่สุด สมัยดั้งเดิมเนี่ยเขาใช้งาช้างเนาะงาช้างนี่มันเป็นงาช้างที่ เป็นคิดค้นมา เขาเขาเรียกว่างาช้างไปงัดเนี่ยมันกระเด็นนี่เนาะบางทีของงาช้างตรงนั้นมาประกอบพิธีกรรมคล้ายๆกับขอช้างนี่แหละ ไปตอกให้โรคภายในกระเด็นออกอ่าอ่า แล้วก็ใช้วิธีการขูดรีดเอา คล้ายๆแหกเหมือนกันเนี่ยใช้หลายวิธีการ ปัจจุบันนี้คือการดูแลสุขภาพด้วยร่างการตอกการตอกเส้นซึ่งการตอกเส้นนะมันตอกได้ทุกส่วนของร่างกาย ยกเว้นบริเวณขมับและศีรษะ ถ้าเอาตรงนี้ไป เป็นสื่อการเรียนการสอนมันมันจะมีการประยุกต์ใน ในการทำอุปกรณ์ อุปกรณ์จะต้องเล็กกว่านิดนึงถ้าเหมาะสำหรับเด็กแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่จะใช้แบบนี้เลยมันจะสามารถที่ดูแลร่างกายได้ตามความถนัดตามความเหมาะสมครับ